เจริญพร วันนี้เป็นวันอังคารที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 วันนี้อยากจะพูดถึงเรื่องขันติคือความอดทน อาตมาถ้าจำไม่ผิด ก็บอกว่าใน บทของธรรมจักรกับปวัตตนสูตร นอกจากพูดถึงเรื่องต่างๆแล้ว จบท้ายก็มีคำว่า ขันติคือความอดทน เป็นหัวข้อธรรม รู้สึกว่าจะเป็น หัวข้อธรรมสุดท้าย ที่พระพุทธองค์กล่าวว่าเป็น ธรรมอันเอกอันหนึ่ง เรียกว่าคือความอดทนนั่นเอง ขันติเนี่ยคือความอดทน อดทนได้กับทุกสิ่งทุกอย่างแหละครับ เรื่องความดีเนี่ยเราคงไม่ต้องใช้ความอดทน เพราะมันเป็นความดีเป็นสิ่งที่เรา ถูกใจที่เราชอบใจเราจึงไม่ต้องใช้ความอดทนในการอยู่กับมัน แต่ว่าสิ่งที่เราต้องอดทนก็คือสิ่งที่เรา ไม่ชอบใจ สิ่งที่เราไม่ได้ดั่งใจนั่นเอง คือ เราจะต้องทนยอมรับ เข้าใจยอมรับกับสิ่งนั้นให้ได้ นั่นเอง จะเป็น คนก็ตาม เราต้องอดทนอยู่กับเขาให้ได้ ไม่ใช่ไปรังเกียจไปต่อต้านเขา คือเราต้องใช้ความ อดทนอดกลั้นในการที่อยู่กับเขานั่นเอง เรียกว่านี่ในแง่ของบุคคล ส่วนเหตุการณ์หรือว่า เช่นการงานสิ่งที่เราจะต้องทำอยู่เป็นประจำ เช่นถ้าเป็นฆราวาสญาติโยมก็ หน่วยงานหรือสถานที่ทำงาน เราก็ต้องอดทนเหมือนกัน อยู่กับเหตุการณ์นั้นๆ หรือกับ คนนั้นๆ พฤติกรรมอย่างนั้นๆ เราต้องทนให้ได้ เราไม่ต้องไปแก้ไขคนอื่นหรอกครับ เพราะว่าธรรมชาติ ของสิ่งต่างๆ มันก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละครับ เราไปแก้ไขมันไม่จบหรอกครับ แก้ไขคนอื่นก็คงจะไม่จบ แก้ไข สถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์สิ่งต่างๆ ที่ในหน่วยงานหรือว่าในสถานที่ต่างๆ มันก็คงยังไม่จบ แต่สิ่งที่จะจบได้ก็ด้วยความอดทนอดกลั้น ฝืน แล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ใดๆก็ตาม เราต้องอดทนให้ได้ครับ เราไม่ต้องไปแก้ไขสิ่งต่างๆครับ อาตมายังคิดว่า <coughs> มีหัวข้อธรรมอยู่ข้อหนึ่งคือขันติโสรจะก็คือความขันติก็คือความอดทนโสรจะก็คือความเสงี่ยม เจียมตัวเจียมตนรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยกับขันติเนี่ย ทำสองอย่างเนี่ยทำอันทำให้งามนั่นเอง ถ้าเรามีทั้งขันติทั้งโสรจะเรารู้จักอดทนแล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตน สงบเสงี่ยม อ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยจะทำให้เรางดงาม เหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับชีวิต เราไปแก้ไขอะไรได้ไม่ทั้งหมดหรอกครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องมีก็คือความอดทน อย่างกับบางทีเราอยู่กับบุคคลบางคนเนี่ยเหมือนเขาอยู่ในวรรณะที่ต่างจากเรา เราก็ต้องอดทนอยู่กับเขาให้ได้ละครับเพราะนิสัยเขาเป็นอย่างนั้น ความประพฤติลักษณะนิสัยเขาเป็นอย่างนั้น เราไม่มีหน้าที่ที่จะไปแก้ไข หรือว่าจะไปบังคับ หรือว่าจะไปต้องการให้เขาเป็นได้ดังที่ใจเราปรารถนา เราทำไม่ได้หรอกครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราต้องอยู่กับเขาให้ได้ เรียกว่าใช้ความอดทนอดกลั้นในการที่จะอยู่กับเขาให้ได้ ถ้าเรามีขันติความอดทนอดกลั้นที่จะอยู่กับเขาได้นั่นแหละครับคือชัยชนะของเราครับ นั่นแหละครับคือผลสำเร็จที่มันเกิดขึ้นจากการใช้ความอดทน เป็นความสำเร็จที่เรียกว่าความอดกลั้นอดทนนะครับขันติคือความอดทนที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญครับ วันนี้ก็จึงเสนอเรื่องเราต้องยอมรับและอยู่ กับสิ่งต่างๆให้ได้ด้วยความอดทน มีสติ มีขันติ ทั้งหมดคืออิติ <laughs> สติขันติ อิติ วันนี้ก็เสนอฝากไว้ให้นำไปพิจารณาครับ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในโลกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ต่างๆก็ตาม โดยเฉพาะยิ่งบุคคลเนี่ย ที่เราจะต้องเกี่ยวข้องอยู่ด้วยกันในโลกเนี่ย เราไปเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้ สิ่งหนึ่งที่เราจะชนะได้ก็ด้วยความอดกั้นอดทน เราก็รู้จักเสงี่ยมเจียมตัว ยอมรับให้ได้ ถ้าเราผลสำเร็จของเราไม่ใช่อยู่ที่เราไปเอาชนะค้าคานนะครับ ผลสำเร็จของการที่จะอยู่ร่วมกันก็คือความอดทน ถ้าเราอดทนได้มากที่สุด ได้ดีที่สุด นั่นแหละครับ คือผลสำเร็จของการอยู่ร่วมกัน เรียกว่ามีขันติในการที่จะอยู่ร่วมกัน ซึ่งเป็นธรรมอันเอกเลยก็ว่าได้ เจริญพรฝากไว้ให้นำไปพิจารณานะครับ วันนี้เป็นวันที่ 16 สิงหาคมแล้วนะครับ ก็ไม่ได้อัดคลิปไว้หลายวันแล้ว วันนี้ก็เลยนำเรื่องขันติความอดทน เป็นธรรมอันเอกอันหนึ่งที่สมควรนำไปพิจารณาแล้วก็ฝึกปฏิบัติดูนะครับ อยู่กับมันให้ได้ครับ ทั้งบุคคลทั้งเหตุการณ์อะไร อดทนกับมันให้ได้ อย่าไปย่อท้อ ท้อถอยหรือว่าเอาชนะค้าคานกัน ใช้ความอดทนครับ ที่จะชนะได้ ยอมรับและปล่อยวางได้ในที่สุดครับ เจริญพรฝากไว้นะครับ